มา กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคนนะครับผมอยู่ผมนาย SOLAYE ONLY คนเดิม คลิปนี้จะมาสอนทำการ ทำคะแนนมิตรภาพ ซึ่งคลิปเนี้ย มันมีchannel อื่นทำมาอยู่แล้ว แต่ว่าผมจะขอหยิบเอามาทำอีกทีหนึ่งเนื่องจากว่ามีน้องๆเด็กๆที่เพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่เนี่ยเขาไม่เจอคลิปพวกนั้นของ channel อื่น ฉะนั้นผมจะหยิบมาทำใหม่ ซึ่งจริงๆอ่ะผมก็ได้ข้อมูลมาจากของคนอื่นแหละ แต่ผมจะหยิบขึ้นมาทำอีกรอบหนึ่งโอเคไหมนะครับ จบนะจบป่ะ เริ่มครับ สิ่งแรกที่น้องต้องมีที่คุณต้องมีครับ คือคอมพิวเตอร์ ที่มีสเปคที่ค่อนข้างจะโอเคหน่อย เนื่องจากว่าการเล่น เกมโทรศัพท์ในคอมมันค่อนข้างที่จะกินสเปคใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่ต้องมีต่อมาคือโปรแกรม ในการเล่น ซึ่งตอนนี้มีโปรแกรมBlueStacks Nox Droid 4X เนี่ยไอโปรแกรมสีแดงแล้วก็โปรแกรม Mimu 4 โปรแกรมเท่าที่ผมรู้ตอนนี้นะ ที่ผมรู้นะครับ ที่ผมไม่รู้แต่ผมใช้โปรแกรมนี้ในการเล่นครับ คือโปรแกรม Droid 4X เข้าไปที่ Multi ครับ ต่อมาครับเข้าไปที่ ID ที่1เนี่ยคือ ID หลักของผม นะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งชื่อก่อนตั้งชื่อหน่อย ID หลัก ผม อันนี้คือ ID พี่ดีม ID พี่ดรีมตั้งไว้ อันนี้คือ ID เล่นใหม่ The Series ครับอันเนี้ยเล่นใหม่ The Series โอเค ส่วนอันนี้คือ ID ที่ผมเพิ่งสร้างเมื่อกี้ อันนี้คือ ID ทำคะแนน มิตรภาพ จบ เข้าไปที่ ID เล่นใหม่ The Series ครับ เพราะว่า ID นี้ยังไม่เคยทำคะแนนมิตรภาพ เข้าไปเลย แล้วก็ย่อจอให้มันลงอันเล็กๆ โอเคขยับไปทางขวานิดนึง ต่อมา ให้เข้าไปที่ จำลอง Windows อีกอันหนึ่งของเราขึ้นมานะครับ เนี่ยเข้าไปที่ ทำคะแนนมิตรภาพกดสตาร์ทครับ ส่วนไอเนี่ยไม่ใช้ละปิดไปเลย คุณสามารถเปิดทีเป็น10จอก็ได้ครับ ถ้าเกิดคอมคุณแรงมากพอนะครับ แต่คอมผมไม่แรง เปิดได้แค่นี้ก็พอละ อาจารย์อาจารย์จ๋า เฮ้ยเอา ขยายมันเท่านี้ลูกเฮ้ยเมาส์คือเมาส์ผมไม่ค่อยดี เมาส์ผมมันชอบเบิ้ลนะครับ ทีนี้จะเห็นว่าเรามี ID เล่นใหม่ The Series กับ ID ทำคะแนนมิตรภาพนะครับ มี2 ID แล้ว ให้มาดูที่ฝั่งซ้ายครับ คือ ID ทำคะแนนมิตรภาพ ให้เข้าไปที่ App Store นะครับ แล้วเราก็ทำการโหลดเกม Seven Knights มา Seven Knights โหลดปกติเลย โหลดมาปุ๊บ เปิดติดตั้งปุ๊บเรียบร้อย พอติดตั้งเสร็จ คุณก็เข้าเกมนะครับ เข้าเกม ไอ้ฝั่งขวาเนี่ยไอ ID เล่นใหม่ The Series คือ ID ที่เราต้องการจะเก็บคะแนนอ่ะ คือฝั่งขวานะครับ ส่วน ID ฝั่งซ้ายเนี่ย เราต้องการเอาไว้มาส่งมิตรภาพไปให้ ID ฝั่งทางขวา คิดว่าอันนี้น่าจะเข้าใจนะ คือให้ฝั่งซ้ายอ่ะส่งให้ฝั่งขวา เช่นน้องมี ID หลักของน้องอยู่ฝั่งขวาเงี้ย ก็ทำ ID สำรองมาตรงฝั่งซ้าย รอมันโหลดแป๊บนึง ปิดครับ เข้าไปเกมของฝั่งขวาก่อน เข้าแม่งสองฝั่งเลย มันจะกระตุกหน่อยนะ ขออภัยแล้วกัน เห็นไหม ID ฝั่งซ้ายเนี่ย ไม่เคยได้เล่นนะครับ อ๋อ ปิดไป ไม่อยากอ่าน ปิดไงวะ ปิด อะไรก็ไม่รู้ คณะปฏิวัติ เมื่อกี้ผมทำการเอา ID ใหม่เนี่ย เห็นไหมวิว 1 0% เนี่ย แอดเพื่อน ID ฝั่งขวาไป ไหนวะ เฮ้ย รอลองขอ นี่ผมแอดไปละ โซลเย่นะจ๊ะ กดไปที่เพื่อนครับ ของฝั่งขวา จะมี ID โซลเย่นะจ๊ะ แอดมา ไหนวะ อ้าว อยู่ไหนวะ อ้าว อ๋อ ไอ้นี่มันชื่ออะไรวะ ผมลืมชื่อมันว่ะ ชื่อ R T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  R เว้ย ลืมชื่อ โทษเข้าไป นี่ครับ นี่ รับ R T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  R รับปุ๊บ เราส่ง เข้าไปที่สังคม ไปที่มิตรภาพครับ ผมลืมบอกว่าการเก็บ คะแนนมิตรภาพ 1,000 เนี่ยเพื่อเอามาแลกใบเรียกเซเว่นไนท์1ใบ แล้วไม่สามารถเรียกซ้ำได้นะครับเรียกได้แค่ครั้งเดียว มาที่กดส่งของขวัญครับนี่ เราส่งของไปให้ RTTR ครับกดส่งปุ๊บปั๊บ ส่งแล้ว RTTR จะทำ quest ส่งคะแนนมิตรภาพมาให้เรานะครับไปที่ ID ฝั่งซ้ายครับ ไปที่เพื่อน เขาดิ ขอลองขอ มันยังคงค้างอยู่ทำการสไลด์ปิดเกมไปก่อนครับ ปิดไป แล้วเข้าใหม่อีกรอบ ไปดัมเปิมปาดิดี โอเคเข้าเกมครับ เป็ด ทีนี้เราจะมีเพื่อนแล้วหนึ่งคนคือคนนี้ครับโซเย่นะจ๊ะคือ ID ฝั่งขวา ไปที่ซองจดหมายครับ กดรับใบเรียก5ดาวมา ที่เห็นไหมโซลาเย่นะจ๊ะมอบของขวัญอัศวิน5ดาวไปเรียกให้กดรับมาเลยแล้วกันไหนๆก็ไหน รับมาแม่งให้หมดเลย เทโอก็รับมาเลย รับมา ไปที่สังคมครับ มิตรภาพ แนะนำ เพื่อนโซลาเย่นะจ๊ะ คือตรงเนี้ยเหมือนกับเป็นอาจารย์อะเนี่ยโซลาเย่นะจ๊ะโซลาเย่นะจ๊ะฝั่งขวานะครับ ทุกครั้งที่เราทำ quest ตรงเนี้ยเสร็จอะเนี่ย quest พวกเนี้ยทำเสร็จ เราจะส่ง คะแนนมิตรภาพไปหา ID โซลาเย่นะจ๊ะ ผมจะทำให้ดู อันไหนก่อนดี เอาที่มัน ง่ายๆหน่อยที่มันทำได้ตอนนี้เลยอ่ะ ดีไหม โอ้โห เคลียร์หอคอยก็ไม่ได้อ่ะมันต้องใช้เวลา รับรางวัลสงครามชิงปราสาท1ครั้งก็รับไม่ได้เพราะว่าเพิ่งอัดคลิป อารีนา40ครั้ง อันนี้น่าจะพอฟื้นได้อยู่ ยังลงไม่ได้อารีนา40ครั้งอุ้ยห่าห่วยเอ้ยเอาเป็นว่า สรุปก็คือเคลียร์ quest ตรงเนี้ย ถ้าทำ quest ได้เสร็จปุ๊บส่ง คะแนนมิตรภาพปุ๊บ มันจะมีคะแนนมิตรภาพมาขึ้นที่ ID นี้ฝั่งขวานะครับ จะมาขึ้นที่ตรงนี้เราก็กดรับ คะแนนมิตรภาพได้เลย รับจากตรงนี้ แล้วกูจะกดรับของทำไมเนี่ย แบบเนี้ย แบบคุณเคอร์ซ่าเนี่ยส่งคะแนนมิตรภาพมาให้ผม นะครับก็เหมือนกับที่ผมกำลังปั้น ID เนี้ยส่งคะแนนมิตรภาพไปให้ ID ฝั่งขวา เข้าไปที่ สังคมครับมิตรภาพ ทีเนี้ยคะแนนมิตรภาพของ ID โซลเย่นะจ๊ะก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อกี้มี50กว่าตอนนี้เป็น88แล้ว ถ้าเราก็ทำไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ ทำเราเล่นฝั่งขวา เราเล่นฝั่งซ้ายเรื่อยๆ เคลียร์ quest ตรงนี้ให้เสร็จ ส่ง quest ให้ ID ฝั่งขวา ฝั่งขวาก็จะมากดรับ ที่คะแนนมิตรภาพ เก็บให้ได้ครบ 1,000 เอามาแลกรางวัลตรงจุดนี้นะครับไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับ แล้วถ้าอยากให้ไวขึ้นไปอีก น้องก็เปิด ID ขึ้นมาอีกนะครับ ถ้าเกิดคอมน้องไหวนะ หรือถ้าเกิดไม่รีบก็ค่อยๆเก็บ ย่อไปอีกย่อเข้าไป เปิดไปอีก ID เลย อะไรอย่างเงี้ย เปิดทีเดียว กดที่ตรงนี้ครับ add new window ใหม่ สร้าง window ที่3ขึ้นมา ไม่สร้างให้กูวะ มันสร้างมาละ กด start ครับ เนี่ย แล้วเราก็ทำอีก window หนึ่ง เก็บไป อย่างเงี้ยครับ แล้ว ID หลักคืออันนี้นะเนี่ยอันนี้คืออันหลัก เราเก็บแค่อันหลัก คือสร้าง ID ใหม่ส่งให้กับ ID หลักอันนี้เดียวเก็บให้ได้ครบ 1,000 แล้วเราก็แลก นะครับ รับรางวัลอันนี้ของเราเอง เราเองก็มีอาจารย์เราก็ส่งคะแนนให้กับ เพื่อนที่เนี่ยคุณซัน862ก็ส่งให้เขาเหมือนเดิม ส่วน ID นี้ เราก็เล่นปกติเลยเล่นปกติแล้วเราก็มาดูว่า quest มันให้ทำอะไรบ้าง เช่นมันบอกว่าให้ลง arena 40 รอบคุณจะสามารถส่งคะแนนมิตรภาพ 20 ให้กับโซลาเย่นะจ๊ะได้นะครับถ้าเกิดคุณมี 10 ID เท่ากับว่าคุณสามารถส่งได้วันละ 200 คะแนนมิตรภาพ ประมาณ 2-3 วันก็เก็บได้แล้วครบ 1,000 เลย ID นี้ก็จะได้แลก เซเว่นไนท์ 4 ดาวไปเลยใช้ไปเลยแค่นั้นแหละครับนี่แหละคือการทำคะแนนมิตรภาพในแบบของที่ผมไปดูของคนอื่นเขาทำมา มันก็นานมากแล้วนะที่ผมทำอ่ะน่าจะตอนปีที่แล้วตอนที่เล่นเกมใหม่ๆเลยนะครับ หลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ ก็ คิดว่าคงจะเข้าใจกันนะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามมาแล้วกันนะครับ ก็อันนี้ผมก็จำมาจากคนอื่นอีกทีหนึ่งนะ ผมไม่ได้คิดขึ้นเองนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ หวังว่ามันจะมีประโยชน์กับ น้องๆที่เล่นใหม่นะครับ ก็หวังว่าจะมีคอมทำ2หน้าจออย่างนี้นะครับ หรือไม่คนที่คอมไม่ค่อยแรงเปิดแค่หน้าจอเดียวก็ได้ เราเล่น ID หลักที่โทรศัพท์ แต่เรามาเปิด ID เด็ก ที่คอมแค่ ID เดียวก็พอ เพราะไม่งั้นคอมมันจะกระตุกมากๆเลย เปิด ID เด็กแค่อันเดียวนะครับ แล้วเราก็เล่น 2 ที่เลย เล่นทั้งโทรศัพท์ เล่นทั้งในคอม เอาแล้วก็เอาแต้มในคอมส่งให้โทรศัพท์ แค่นั้นนะครับ เก็บให้ครบ 1,000 จบ พอครบ 1,000 เสร็จปุ๊บ ก็ค่อยลบ ID ในคอมลิงก์ นะครับ แล้วก็ค่อยสร้าง ID ใหม่นะครับผม วิธีการล้าง ID ทำยังไง นะเผื่อใครไม่รู้แล้วกัน นะครับ กลับไปที่ หน้าจอหลักนะครับ มันใหญ่ไป เอาอันเล็กๆนี่แหละ ไปที่ อันนี้ครับ นี่หน้านี้เลย ไปที่การตั้งค่าครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้ เลื่อนไป ไปที่แอปพลิเคชัน ไปที่ Seven Knights นะครับ ไม่ต้องกดถอนการติดตั้งนะครับ กดล้างข้อมูลตรงนี้ครับเนี่ยกดล้างข้อมูลตรงเนี้ย มันจะล้างข้อมูล ID เราทิ้งนะครับ แต่มันจะไม่ลบเกมนะ แต่คุณต้องไปโหลดไอ้58 patch ใหม่นะครับ ไม่งั้นไม่ได้นะครับ นะ โอเค ประมาณนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคน แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถาม บ๊ายบายครับ เอาเจอคลิปหน้าต่อไปครับ See you again tomorrow.
Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い。